นะครับที่จะมารวมกัน ทำให้ วัฒนธรรมประเพณีทีมบิ๊กไบค์ชอปเปอร์มีภารกิจต้องไปต่อนะครับต้องขอบคุณจริงๆนะครับในวันนี้ได้มาร่วมกัน แถลงข่าวการจัด
อันนี้ก็คือมับอะไรครับนะครับ มีดนตรีมีเจ้า
นะครับ ลงไปกันนะครับแล้วก็เหลืองมับ ที่บ้านทำมับนะครับ
เนี่ยยังไงคำตอบเพราะว่าผู้ใหญ่รุ่นถ้าผู้ว่า เราจะนับได้ไงเราว่าจริงๆเราย้ายผู้ใหญ่รุ่นทำนึงนับใช่ไหม
เรียกพยายามเรียกว่าตรงนู้นตรงนี้ทำไอ้การที่ผมรับผมบอกเมื่อแต่เด็กว่าผมรับจับในความสะดวกให้ ยังพี่สาวยังดาวก็ทำผมคิดว่านี่แหละเอาความพร้อมมาให้ช่วยกันในเรื่อง
ที่พี่ว่าพี่ดาวกับพี่เท้าเนี่ยแกจะนักอยู่ตรงนั้นต้องคน
ใช่
มันมี14อันเรามีทางแกหรือว่าเราทำหรือ เพราะฉะนั้นทุกคนที่ว่าไปช่วยตรงนั้นไม่ต้องห่วงผมในฐานะประธานผมดูแลเอง
ตรงนี้ก็ถือว่าผมฟังจากประธานเพื่อนอนุมัตินะประมาณนี้ แต่สำหรับปีนู้ มันเป็นความ
ได้ เพราะว่าถ้าข้อง
เริ่ม
วันที่18ครับ วันที่18นี่คือเพราะว่าช่วงอื่นมันเป็นช่วงที่ว่ามี กรรมการบริหารอื่นอยู่แล้ว
ในหนักวัน
อันนี้สำหรับผมมัน
15นั่งใช่กับจริงแต่ว่าพี่ปิวคือ
อันนี้มันมีสองอย่างบวงร่วงครับหมู่ที่ได้อะไรอย่าง
ผิดข้าวบอลนะครับเดี๋ยวจะจัดการนะครับ
ที่เราแสดงเนี่ย
มาจากที่เพชรต่างปีน่ะได้ไหม
ได้
วันเดียวจบเลยจบเลย
ครับ ไม่ไหวเป็นเรื่องเราต้องไปเยี่ยมใครหรือว่าไปเชิญใครได้เป็นเนี่ยนะ
ซึ่งกล้องของใจ อยู่บ้านใช่ไหม